คุณไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร แค่พัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเมื่อวานก็พอ ทุกวันนี้เราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยการเปรียบเทียบ เปิดโซเชียลก็เห็นคนอื่นสำเร็จ มีรถใหม่ มีบ้านสวย เพื่อนร่วมงานได้เลื่อนตำแหน่ง คนรอบข้างมีชีวิตดูดีไปหมด เราจึงเผลอถามตัวเองว่า เราทำอะไรอยู่ เราด้อยกว่าคนอื่นไหม เราช้าเกินไปหรือเปล่า แต่คำถามสำคัญจริงๆไม่ใช่ว่า คนอื่นไปไกลแค่ไหน แต่คือ วันนี้เราก้าวไปไกลกว่าตัวเราเมื่อวานไหม เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเท่ากับความทุกข์ที่ไม่มีวันชนะ เพราะเราจะไม่มีวันดีที่สุดได้ในทุกด้าน เก่งเท่าใครสักคน รวยเท่าคนอีกคน ผอมสวย หล่อสูงเท่าที่โลกอยากเห็น ต่อให้เราดีแค่ไหน ก็ยังมีคนที่ดีกว่าเราในอีกด้านอยู่เสมอ และถ้าเรายังวัดค่าตัวเองด้วยคนอื่น ชีวิตเราจะไม่มีวันสงบ ตัวอย่างใกล้ตัว นักวิ่งในสนาม ลองนึกถึงนักวิ่งในลู่สนาม ถ้าเขาวิ่งโดยมัวแต่หันไปดูคนข้างๆ เขาจะเสียสมาธิและล้าก่อนจะถึงเส้นชัย แต่ถ้าเขามองแค่เส้นทางตรงหน้า และวิ่งให้เร็วกว่าเมื่อวาน เขาจะถึงเส้นชัยเร็วกว่าใคร ชีวิตก็เช่นกัน อย่ามัวแต่หันไปมองว่า คนอื่นวิ่งไปถึงไหน แต่จงมองว่า เราวิ่งเร็วขึ้นจากเมื่อวานหรือยัง การพัฒนาตัวเองแบบไม่ต้องเปรียบเทียบ ดียังไง 1. ใจเราสงบมากขึ้น เพราะเราไม่ต้องแข่งขันกับใครเลย เราแค่แข่งกับตัวเราคนเมื่อวาน 2. เรากล้าทำในแบบของเรา ไม่ต้องลอกเลียน ไม่ต้องฝืนเป็น เราได้เป็นตัวเราอย่างเต็มที่ 3. เรารู้สึกภูมิใจง่ายขึ้น เพราะทุกก้าวเล็กๆก็เป็นความสำเร็จ ไม่ต้องรอให้ยิ่งใหญ่แบบคนอื่น ตัวอย่างจริง ผู้หญิงธรรมดากับช่อง YouTube เล็กๆ คุณแอน เป็นแม่บ้านธรรมดา เริ่มทำช่อง YouTube ทำกับข้าวที่บ้าน ตอนแรกยอดวิววันละ 10 วิว เธอบอกตัวเองว่า ไม่ต้องเทียบกับช่องดัง ขอแค่ยอดวิววันนี้มากกว่าเมื่อวานก็พอ วันนี้เธอมียอดผู้ติดตามกว่า 500,000 คน เพราะเธอพัฒนาตัวเองวันละนิด ไม่ใช่พยายามจะเหมือนใคร เปรียบเทียบในทางที่ดีกับเปรียบเทียบในทางทำร้ายตัวเอง การเปรียบเทียบที่ดีกับการเปรียบเทียบที่เจ็บ ดูคนอื่นเพื่อเป็นแรงบันดาลใจกับดูคนอื่นเพื่อรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่า นำแนวคิดดีๆมาพัฒนาตัวเองกับทำให้รู้สึกไม่พอไม่เคยพอ เห็นความสำเร็จคนอื่นแล้วอยากพัฒนา กับเห็นความสำเร็จคนอื่นแล้วท้อถอย ตัวอย่างใกล้ตัว เด็กนักเรียนกับเพื่อนเก่ง เบล เป็นนักเรียนที่ไม่เก่งเท่ากลุ่มหัวกะทิในห้อง ตอนแรกเธอท้อ เพราะทำคะแนนเท่าไรก็ไม่ทันเพื่อน แต่วันหนึ่งเธอบอกตัวเองว่า ไม่ต้องเทียบกับเพื่อน ขอแค่คะแนนรอบหน้ามากกว่ารอบที่แล้วก็พอ จาก 40 เป็น 55 เป็น 65 เป็น 78 เธอไม่ได้ที่หนึ่งของห้อง แต่เธอชนะใจตัวเอง ทุกครั้งที่พัฒนา วิธีฝึกหยุดเปรียบเทียบ แล้วหันมาพัฒนาตัวเอง 1. ใช้หลัก 5 นาทีต่อวัน ถามตัวเองทุกวัน วันนี้ฉันดีขึ้นจากเมื่อวานตรงไหน มีอะไรเล็กๆที่ฉันทำได้ดี แค่ 5 นาทีต่อวัน จะเปลี่ยนความคิดเราได้ทั้งชีวิต 2. จดความก้าวหน้าของตัวเอง ไม่ต้องรอให้สำเร็จใหญ่ แค่จดว่า วันนี้ตื่นเช้ากว่าเมื่อวาน อ่านหนังสือเพิ่ม3หน้า กล้าพูดในที่ประชุม สิ่งเล็กๆเหล่านี้คือ ดอกไม้แห่งความก้าวหน้า 3. ให้กำลังใจตัวเอง อย่ารอให้คนอื่นบอกว่า เก่งแล้ว จงบอกตัวเองว่า เธอทำได้ดีมากเลยนะ เก่งมากที่ไม่ยอมแพ้ แค่พยายามก็สุดยอดแล้ว เพราะกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ กำลังใจจากใจเราเอง ตัวอย่างจริง ช่างตัดผมร้านเล็กๆ คุณศักดิ์เปิดร้านตัดผมเล็กๆในซอย มีเพื่อนเปิดร้านใหญ่ติดแอร์ แพ็กเกจครบ แต่เขาไม่แข่งราคา ไม่พยายามเป็นเหมือนใคร เขาแค่บอกตัวเองว่า ขอให้ตัดผมวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวาน แค่นั้นพอ วันนี้ลูกค้าประจำแน่นร้าน เพราะเขาพัฒนาตัวเองทุกวัน โดยไม่ต้องแข่งกับใครเลย บางครั้ง ต้นไม้ที่โตช้าคือ ต้นที่รากแข็งแรงที่สุด ต้นไม้แต่ละต้นโตไม่เท่ากัน บางต้นโตก่อน บางต้นออกดอกทีหลัง แต่สิ่งสำคัญคือ ทุกต้นมีจังหวะของตัวเอง ชีวิตคนก็เช่นกัน จงเชื่อในจังหวะของตัวเอง และพัฒนาตัวเองต่อไป หยุดวัดค่าชีวิตด้วยชีวิตของคนอื่น คุณไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุด ไม่ต้องสำเร็จเร็วที่สุด ไม่ต้องมีพร้อมที่สุด แค่ดีกว่าเมื่อวาน แค่ไม่ยอมแพ้ แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว เป้าหมายไม่ใช่การเหนือกว่าคนอื่น แต่คือ เหนือกว่าตัวเราคนเมื่อวาน